สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ นะฮะก็ช่องเรานะครับอย่างที่ทราบนะฮะประกาศรับเช่านะครับ วัตถุมงคลนะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับของหลวงปู่หงษ์นะครับ สุสานทุ่งมนนะครับ นะครับ แห่งเมืองสุรินทร์นะครับ ใครมีนะครับ เก็บไว้เช่าไว้เมื่อในอดีตนะครับ อยากปล่อยเช่านะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์ นะครับ วัดเพชรบุรีนะครับ เมืองสุรินทร์นะครับ ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า นะครับ แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี at sign mark M A R K หก หก ตัว ถ่ายรูปชัดๆ เข้ามาหาเรา เข้ามาแบ่งปันให้เราได้เลยนะครับ